สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาคุยเรื่องสินค้าใหม่ฮะ เป็นเต็มเป้กึ่งสำเร็จรูปครับ พอดีตัวนี้เพิ่งผลิตมานะ แล้วก็ ขายไปได้แล้วสามชิ้น เพราะนั้นเดี๋ยวทำคลิปอธิบายแล้วกัน จะได้ส่งคลิปนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะ มันคือตัวนี้ฮะ เต็มเป้แบบกึ่งสำเร็จรูปฮะเนี้ยหน้าผมเองตอนทำนะ จะสังเกตว่าถุงตัวเนี้ย ถุงตัวเนี้ยมันจะแบนๆนะ เพราะว่าเราดูดอากาศออกแล้วเราซีลสองชั้นนะครับนะ วิธีทำเนี่ยคือสภาพถุงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อได้รับไปแล้วเนี่ยให้เราตัด ตัดถุงนอกออกนะฮะ แล้วก็ถุงในจะยังอยู่กับถุงนอกเนาะแต่ว่ามันจะไม่เป็นสุญญากาศแล้วเนาะ เอ่อถ้าเราใส่ถุงมือ ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราขี้เกียจไม่ใส่ถุงมือเราก็ไม่ต้องใส่ เราเอามือเนี่ยบี้ที่ถุงนอกนะครับ จับระเบียบให้ถุงข้างในเนี่ยมันแบนเรียบเท่าๆกันนะ ถ้าเกิดว่าเต็มเป้มันแบนเท่าๆกันเวลาที่ออกมาเป็น อาหารแล้วเนี่ยมันก็จะโตเท่าๆกันแล้วก็จะสวยน่ากินเวลาหั่นออกมาเป็นชิ้นก็จะสวยๆนะครับ จัดระเบียบมานิดนึงให้เชื้อเขาโตได้เท่าๆกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาง วางไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทอย่างเงี้ย ผมวางไว้บนตะแกรงพลาสติกหรือว่าเป็นโลหะก็ได้นะครับนะ เนี่ยเนี่ยผมวางบนตะแกรงโลหะอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยนะครับ วางนิ่งๆฮะประมาณสองวัน ประมาณสองวันก็ เอ่อบางทีถ้าอากาศมันร้อนก็อาจจะสัก สามสิบหกชั่วโมงถึงสี่สิบชั่วโมงก็ก็จะเป็นแล้วนะครับ ให้เราสังเกตเส้นใยเนี่ยสีขาวๆที่มันจะค่อยๆขึ้นมานะอ่า ด้วยตัวเนี้ยกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยทำให้ไม่ต้องต้มเองนะครับ ต้มแบบนี้ไม่ต้องต้มนะผมต้มมาให้แล้ว ไม่ต้องคลุกเชื้อ เชื้อก็ไม่ต้องซื้อถุงเจาะรูก็ไม่ต้องเจาะนะครับ แค่ตัดเอากรรไกรตัด ตัดไอตัวเนี้ยถุงข้างนอกนะฮะแล้วก็หาที่อากาศถ่ายเทวางไว้เฉยๆนะครับ ถ้าที่บ้านมีแมลงเนาะก็อาจจะเอาอะไรครอบไว้อีกทีหนึ่งกันมาลงแมลงเข้าไปนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนะขายไปแล้วสามชิ้นเนาะเดี๋ยวตัวเลขมันจะขึ้นมาตอนที่ส่งของไปแล้วนะครับ เอ่อช่วงนี้สินค้ามีโปรโมชั่นนะถ้าซื้อหลายๆอย่างในในร้านถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็จะแถม โกโก้หนึ่งซองให้ไปลองชิมนะฮะ เอาล่ะนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ฟังเนาะเผื่อ บางคนไม่มีเวลาอ่านเนาะแต่ว่าชอบฟังมากกว่าผมอ่านให้ฟัง อันนี้คือเต็มเป้ ทำด้วยตัวเองแบบกึ่งสำเร็จรูปนะฮะความยากก็คือเลเวลพื้นฐานเลยนะครับคือมันจะมีหัวเชื้อเต็มเป้ที่ที่ขายต่างหากในร้านนะอันนั้นจะเป็นความยากระดับกลางหมายความว่าต้องต้มน้ำเป็นอะ <laughs> ต้องต้มน้ำเป็นล้างถั่วเป็นอะไรเงี้ยนะครับถ้าจะฝึกให้ ลูกๆลูกๆหลานๆทำเนาะก็ถ้าเด็กยังอายุน้อยกว่าสิบห้าเนี่ยแนะนำว่าผู้ปกครองควรจะต้องดูแลเพราะว่ามันต้องต้มน้ำด้วยนะครับมีความร้อนนะ ตัวนี้ไม่ต้องต้มไม่ต้องอะไรเลยได้ไปปุ๊บตัดถุงนอกออกวางเฉยๆจัดระเบียบนิดนึงจัดระเบียบให้มันแบนๆเท่าๆกันแล้วก็วาง วางเอาไว้ได้เลยนะครับ อ่าผลิตเองเนาะผมก็กินเองนั่นแหละคือจะเห็นว่าสินค้าตัวนี้ในร้านอ่ะ ตัว จำนวนสินค้ามันจะมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะแบบมีหนึ่งชิ้นสองชิ้นไม่เกินห้าชิ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมทำกินเองนะแล้วผมทำทุกสัปดาห์นะมันหมดผมก็ทำมันหมดมันหมดผมก็ทำอะไรเงี้ยนี่คือแบ่งจากสิ่งที่ผมทำไปกินนะฮะ นะเพราะนั้นมีไม่เยอะอย่าอย่าสั่งเยอะนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากได้เยอะๆช่วย inbox มาบอกก่อนช่วย เอ่อส่งแชทมาบอกว่าจะได้เยอะๆเดี๋ยวจะทำให้นะฮะ อ่า เอ่อสิ่งที่จะได้เราก็จะได้ เอ่อไม่ใช่กล้าเชื้อนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแก้นะก็คือจะได้เต็มเป้เลยนะฮะหนึ่งซองในถุงซิปนะครับปริมาณอยู่ที่ประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันมีบวกลบนิดหน่อยอาจจะแบบ เวลามีไอน้ำระเหยไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมก็จะตวงอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะ ให้เราแกะซองใบนอกออกนะครับแล้วก็วางไว้ในที่อากาศถ่ายเทเช่นบนตะแกรงอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะ สามสิบหกถึงสี่สิบ หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมง จัดระเบียบถั่วให้เรียบๆเท่าๆกันนะครับเชื้อจะได้เดินสะดวกนะ เต็มเป้บ่มเองนะมันดีดีกว่าที่เราไปซื้อ ที่เขาบ่มมาแล้วตรงที่ว่าเวลาที่บ่มมาแล้วมันเป็นเต็มเป้สีขาวๆแล้วใช่ไหมครับ เอ่อส่งไปรษณีย์เพิ่มมันจะหมักเพิ่มอะครับมันจะหมักเพิ่ม เอ่อบางบางร้านเขา เขาปล่อยให้มันหมักระหว่างการขนส่ง ซึ่งต้องบอกว่า เชื้อเต็มเป้เนี่ย Rhizopus microsporus อ่ะเป็นสิ่งมีชีวิตนะ ถ้าอุณหภูมิไม่ดีอากาศถ่ายเทไม่ดีหรือว่ามีการเขย่าแบบขณะขนส่งอ่ะเชื้อจะเดินไม่ดีครับ พอเชื้อเดินไม่ดีกลิ่นและรสมันจะไม่เหมือนที่ดีที่สุดนะมันก็จะไม่อร่อยอ่ะนะครับ เพราะนั้นหลายๆคนก็จะเห็นว่าแบบบางคนเขาเจาะรูอะไรเงี้ยให้อากาศถ่ายเทดี แต่เราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิของคลังสินค้าของขนส่งได้ถูกปะเราไม่สามารถคุมว่าไม่ให้เขย่าถูกปะบางที่ยิ่งกว่าเขย่าคือโยนเลย <laughs> มาถึงบี้เลยเละเลยอะไรเงี้ยคุมไม่ได้เพราะนั้นผมคิดว่า ใช้เวลาสองวัน ซื้อแบบนี้ไปแล้วไปบ่มเอง <laughs> ดีกว่าจะได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับ มีวิดีโอสอนทำเต็มเป้นะอันนี้คือสอนทำในกลุ่มลับของ Facebook นะครับ สอนทำแบบว่าใช้เชื้อต้มยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าไปเลยคือสอนหลายอย่างมี เอฟ เอ คิว แล้วก็มีวิดีโออย่างเงี้ยที่ผมเล่าเรื่องให้ฟังว่าเต็มเป้ดียังไงต้องใช้ทำยังไงทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอืม ก็ เนี่ยคือคำอธิบายนะเต็มเป้สดที่ส่วนใหญ่ซื้ออ่ะคือผมอย่างนี้นะผมไม่ได้แอนตี้นะแล้วก็ไม่ได้จะไปต่อว่าว่าเอ่อไม่ดีร้านไหนขายไม่ดียังไงแต่ผมอะเจอประสบการณ์จากตัวเองนะผมมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือผมเคยครั้งแรกเลยนะเมื่อประมาณสักเกินห้าปีแล้วอาจอาจจะสิบปีแล้วนะ ผมรู้จักเต็มเป้ครั้งแรกตอนนั้นอ่ะคนยังไม่เป็นที่นิยมนะฮะมีคนขายไม่เยอะเลย ก็จะมีตอนนั้นสั่งเหมือนจะจากในกรุงเทพมั้งครับแล้วเขาก็จะแบบทำตามล็อตอ่ะเพราะว่าเขาทำกินเองคือ ก็เหมือนเหมือนผมในตอนนี้คือทำกินเองนะครับแต่ว่าผมก็กินทุกวันผมก็จะทำทุกสัปดาห์ว่าไป เออแล้วก็รอรอล็อตที่เขาสั่งรอล็อตที่เขาทำแล้วก็ขอแบ่งเข้ามาสามแผ่นมั้งครับสามแผ่น ปรากฏว่าพอเขาทำเป็น สีขาวเป็นเชื้อราเดินแล้วเนี่ยเขาก็ส่งไปรษณีย์มาสามแผ่นนะฮะมันก็เสียเวลาเดินทาง สองถึงสาม วันสมัยก่อนสิบปีที่แล้วขนส่งแย่นะเดี๋ยวนี้ขนส่งเร็วก็ หนึ่งถึงสอง วันใช่ปะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคือส่งนานนะฮะ กว่าจะถึงบ้านเราอ่ะ มันหมักเพิ่มจนมันมีกลิ่นแล้วครับแล้วมันเป็นสีเหลืองๆแล้วไม่ใช่สีขาวแล้วด้วยความที่ผมไม่รู้จากเต็มเป้นะผมก็แบบเออมันคงกินได้แหละมันคืออาหารหมักดองเนาะมันก็มีกลิ่นหมักนี่นะเออมันกินได้แต่มันขื่นมากเลย <laughs> คือแบบ มันมันจะเน่าอ่ะ <laughs> คือคือมันรสชาติมันแย่มาก เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันคือกลิ่นของแอมโมเนียนะฮะที่เกิดจากการหมักเพิ่มอ่ะ มันมันแย่มากเลยกินสดไม่ได้เอ่อต้องเอาไปทำอาหารที่แบบกลิ่นแรงๆพวกเอาไปผัดกับเอ่อน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยถึงพอกินได้นะแล้วก็ผมเก็บไปอีกประมาณ สามสี่ วันก็คือคือเสียแล้วครับจนสุดท้ายแม่บอกว่า ทิ้งไปเถอะลูก <laughs> ของมันเสียแล้วอย่ากินเลย ประมาณนั้นเลยอะครับอืมเพราะนั้นผมมีประสบการณ์ไม่ดีกับเต็มเป้สดที่ส่งทางไปรษณีย์นะผมก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยกับลูกค้าผมไม่ทำนะครับผมอยากให้ ทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีๆผมก็เลยทำคลิปเนี่ยสอนทำเต็มเป้แล้วก็มีหัวเชื้อที่แบบซื้อได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยเต็มเป้พร้อมกึ่งสำเร็จรูปทำเสร็จให้เรียบร้อยแล้วตัดถุงแล้วไปวางเฉยๆไปบ่มไว้สองวันกินได้นะฮะ เอาล่ะ เชื้อที่เราใช้เนี่ยเป็นเชื้อสายพันธุ์ดีนะอ่าอย่างที่บอกเป็น Rhizopus microsporus นะฮะ ผลิตจากห้องแลบของของเราเองนะที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ก็จะได้เชื้อที่เหมาะสมกับสภาวะอากาศของของบ้านเรานะ เมื่อบ่มแล้วเนี่ยจะมีเส้นใยสีขาวเดินเต็มแผ่น เต็มแผ่นเมื่อไหร่คือพร้อมรับประทานนะครับ ถ้ายังไม่เต็มแผ่นแบบว่ายังเห็นเอ่อเป็นเม็ดถั่วเหลืองๆลำไรอะไรเงี้ย รอก่อนใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ให้มันขาวทั้งแผ่นเลย เราค่อยหั่นเอาไปกินนะ แล้วจังหวะที่ขาวทั้งแผ่นปุ๊บ เราหั่นกินเนี่ย ชั่วโมงแรกเนี่ยอร่อยที่สุดครับ ในขณะที่เต็มเป้ยังอุ่นๆนิดๆเนี่ย กินสดๆได้เลยนะ กินสดๆได้เลย เพราะว่าเราต้มฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ่อ แล้วถ้า ถ้าสูตรที่ผมทำเนี่ย ถ้าทำตามผมมากลิ่นมันจะค่อนข้างน้อยด้วย เพราะว่าเรามีเทคนิคในการต้มนะ อ่า ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในในวิดีโอที่สอนไว้นะครับ เอ่อ การเก็บรักษานะครับ ก็ทานสดดีสุดนะ ไม่ควรเก็บก็ ก็กินทีละแผ่นนะ <laughs> สมมุติว่าซื้อไปสามแผ่นใช่ไหม คุณก็ตัดทีละแผ่นที่เหลือคุณก็วางไว้เฉยๆ หรือแช่ตู้เย็นไว้อะไรเงี้ยนะครับนะ ถ้าบ่มแล้วเรียบร้อยเป็นสีขาวแล้วเนาะ เก็บในตู้เย็นก็ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ ก็ไม่ ไม่แนะนำให้เก็บนานนะ เก็บสักสัปดาห์เดียวก็เต็มที่ละ หรือแช่ช่องฟรีซก็ได้นานขึ้นนะครับ ข้อดีของการทำเต็มเป้ฮะ ก็คือเราได้ ได้เต็มเป้หรืออาหารที่สดใหม่ ทานเองสดๆ กลิ่นจะหอมมาก กลิ่นอย่างนี้เลยฮะ เห็ดเผือกและถั่วครับ เน้นไปทางเห็ดกับเผือกฮะ อืม เพราะนั้นอาหารอะไรที่ ที่เต้าหู้ทำได้ ที่เห็ดทำได้ ที่เผือกทำได้เนี่ย เต็มเป้ทำได้หมดเลย และอร่อยพอๆกันเลย อร่อยเท่ากันเลย อาจจะอร่อยมากกว่าด้วย ถ้าเกิดคนชอบกลิ่นแบบนี้นะครับ นะ อืม เอ่อ เต็มเป้หอมอร่อยนะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะ แบบที่เขาขายกันทั่วไป แต่เดี๋ยวนี้ที่ขายกันทั่วไปมันก็ไม่ค่อยเหม็นแล้ว เพราะว่าเขาเปลี่ยนวิธีส่งใช่ไหม ส่งด้วยรถห้องเย็น ซึ่งแบบค่าส่งก็แบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกอะไรเงี้ย ผมก็ไม่เอา <laughs> เอ่อ เมื่อก่อนเคยคิดว่า ว่าอยากจะขายนะ แต่เมื่อก่อนไม่มี Lalamove ไม่มี Grab นะ อ่า เพิ่งจะมามีใช่ไหม เออ แต่ Grab วันก่อนผมก็เพิ่งส่งของให้ลูกค้าเจอไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ผมก็ ก็แพงนะ นะ เพราะนั้นเนี่ยเอาแบบนี้ดีที่สุดละนะครับ การฝึกทำอาหารฮะ ใช้เครื่องครัวฮะ อันนี้คือใน ในกรณีที่แบบว่าเราใช้หัวเชื้อเนาะ อ่า ฝึกสมาธิ ฝึกการรอคอยนี่สำคัญนะครับ ใครมีลูกมีหลานนะ เอาเต็มเป้ไปให้เขาหัดทำนะครับ เพราะผมเนี่ยเป็นคุณครูนะ ผมก็สอนเด็ก เด็กๆ ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมนะ เด็กเดี่ยวเนี้ย ขาด ขาดการรอคอยครับ ความอดทนต่ำลง อย่างเป็นรุ่น รุ่นผมเนี่ยสมัยก่อนเราต้องเข้าห้องสมุดใช่ไหม ทำรายงานแล้วก็หยิบหนังสือมา ยี่สิบ เล่มแล้วค่อยๆเปิดค่อยๆอ่านศึกษาใช่ป่ะ เด็กเดี๋ยวนี้เขามือถือแล้วเขาก็ทำรายงานได้เลย เพราะนั้นทุกอย่างจะไวหมดเร็วหมด ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่ามันก็ต้อง สมดุลใช่ไหมต้องมีการรอคอย มีการรอผลลัพธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ฝึกได้จากการที่ให้เขาไปปลูกพืชนะฮะ ดูว่าต้นไม้ค่อยๆโตนะ หรือว่ามาทำเต็มเป้ก็ได้ แล้วคอยสังเกตไปว่าแบบเชื้อราที่เป็นเส้นใยเนี่ยค่อยๆเดินนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ได้ทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ สังเกตการเจริญเติบโตของตัวเชื้อเต็มเป้ได้นะ สร้างความมั่นใจนะภาคภูมิใจ คือ มั่นใจว่าเอ่อถ้าทำตามคลิปที่ผมสอนไปทุกขั้นตอนเนี่ยทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนทำได้หมดเลยในในในกลุ่มลับที่ที่สร้างขึ้นมาให้อ่ะเพราะว่าตรงนั้นเอาไว้ เผยแพร่คลิปอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อเอาไว้ให้อวดผลงานกันนะครับนะแล้วรวมถึงตอบคำถามด้วยนะฮะเสริมสร้างความแข็งแรงในการดำรงชีวิตไม่พึ่งพาเนื้อสัตว์นะยุคหมูแพงนะกินเต็มเป้แทนก็พอได้อยู่นะครับ เต็มเป้คืออะไรเผื่อใครยังไม่รู้จักแบบใครเผลอเข้ามานะ อันนี้ผมอ่านสิ่งที่ เขียนรายการสินค้าให้ฟังนะครับเผื่อใครไม่ชอบอ่านนะเดี๋ยวนะ มัน โอเคได้ละ เต็มเป้เป็นถั่วหมักครับผมถูกพบครั้งแรกที่อินโดนีเซียนะมีกลิ่นหอมมีรสชาติเฉพาะนะครับเคี้ยวมันเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็น superfood ก็ได้นะครับดีต่อสุขภาพเนาะก็ทำให้แพร่หลายในทั่วทั้งประเทศเขาแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นอาหารในส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของประเทศเขาด้วยนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ขยายมาประเทศข้างเคียงนะครับมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศไทยไปทุกที่เลยฮะฝรั่งยังรู้จักเต็มเป้เลยนะยังรู้จักกันเลย เอ่อ เอ่อนำไปบอกต่อแล้วก็ทำกันนะฮะเนี่ยเอ่อญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาอะไรเงี้ยทานกันหมดเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่ทานมังสวิรัติเนาะกลุ่มคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะว่าเต็มเป้เกิดจากการหมักนะครับ ถ้าเราไปทานถั่วตรงๆบางทีมันย่อยยากเต็มเป้ย่อยให้แล้วบางส่วน แล้วก็เต็มเป้มีวิตามิน บี นะที่ส่วนใหญ่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์มักจะขาดใช่ไหมเต็มเป้มีนะครับทดแทนได้เลย ประโยชน์นะย่อยง่ายนะครับดีต่อร่างกายนะ เป็นมีโปรตีนสูงไขมันต่ำนะครับโปรตีนเขาบอกว่ามีถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะครับ ดีต่อระบบขับถ่ายเนื่องจากว่ามีโปรไบโอติกนะฮะมีวิตามิน บี สิบสอง ที่เราให้ฟังนะครับที่มักพบในเนื้อสัตว์ไข่แดงซึ่ง เป็นปัญหาสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยจะขาดตัวนี้นะครับ ลดอาการวัยทองได้เนาะ ก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะฮะ ผลิตภัณฑ์จากธัญพืชที่ผ่านกระบวนการหมักด้วยเชื้อราพวกนี้ ทำได้หมดเลยเป็นเต็มเป้ได้หมดเลยแล้วก็ทำอาหารได้ทุกอย่างที่เต้าหู้ทำได้ที่เผือกทำได้ที่เห็ดทำได้หรือพูดง่ายๆคือทำได้ทุกอย่าง ของคาวของหวานก็ทำได้นะครับเต็มเป้เอาไปใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาลก็เป็นบวชเต็มเป้ก็ทำได้นะครับนะ เพียงแต่ว่าของหวานเนี่ยต้องใช้เต็มเป้สดๆเท่านั้นคือถ้าเกิดให้มันหมักเพิ่มแล้วมันมีกลิ่นหมักเนี่ยกลิ่นมันจะไปรบกวนมันจะไม่อร่อยนะครับนะอ่า อ่าเราหมักเองเนี่ยเราได้สดๆแน่นอนทำได้หมดนะ อ่า ท่านที่รักสุขภาพนะนักกีฬาที่ออกกำลังกายเนี่ยนิยมทานนะครับท่านที่ทานวีแกนนะฮะ ราคาก็ไม่ไม่ได้แพงมากนะก็นิยมทานนะท่านที่มองหาขนมขบเคี้ยวเต็มเป้ตัวนี้ถ้าเอาไปหั่นบางๆทาน้ำมันอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับมันก็จะกรอบนะเป็น เหมือนชิปได้เลยเป็นเขาเรียกอะไรนะ ขนมขบเคี้ยวได้เลยกรอบๆอย่างนั้นได้เลยนะครับนะ อ่า ก็ทานสดนะครับดีที่สุดนะมีโปรไบโอติกครบถ้วนผมเนี่ยเวลาที่ผมกินเต็มเป้นะคือผมกินทุกวันอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้แล้วก็ ผมก็จะหมัก จะทำแบบสัปดาห์ละครั้งว่าไปแล้วก็จะเก็บเป็นล็อตๆเป็นถุงๆเนี่ยเมื่อไหร่จะกินก็จะต้องรู้ล่วงหน้าสองวันแล้วก็แกะถุงปล่อยให้เขาหมักนะครับ เอ่อเวลาที่ได้ที่ปุ๊บเนี่ยผมจะกินตรงขอบก่อน <laughs> ตรงขอบกัน เออเพราะว่าขอบมันจะไม่สวยใช่ป่ะเวลาที่เราไปเอามีดไปหั่นทำอาหารมันอาจจะแบบได้ชิ้นที่ไม่สวยตรงขอบผมผมจะหั่นมาสี่สี่มุมเลยนะ แล้วก็สี่มุมเนี้ยผมกินสดๆเลยอ่ามันมีเชื้อราที่อยู่ตรงมุมอ่ะก็จะเยอะกว่าใช่ไหมก็กินสดๆเลยนะฮะ หอมอร่อยนะครับ อ่าที่เหลือผมก็จะเก็บแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นเต๋าเป็นอะไรเงี้ยเอาไปทำอาหารเอาไปต้มเอาไปผัดได้หมดนะครับ เราสั่งกับ Shopee ส่งด้วย Standard Delivery นะมีค่าจัดส่งตามระบบ Shopee ตามปกตินะฮะลูกค้าก็สามารถที่จะใช้บัตรเครดิตใช้เก็บเงินปลายทางได้หมดไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับนะ แล้วก็ Shopee เองก็มีคูปองส่วนลดต่างๆเนาะสามารถที่จะใช้ได้นะแล้วก็ร้านผม ก็จะมีแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรโปรโมชั่นแบบเนี้ยเนี่ยซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะนั้นถ้าลูกค้าตั้งใจว่าจะซื้อสินค้าต่างๆในร้านในร้านเนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างหลักๆก็คือเต็มเป้ตัวนี้นะที่ผมทานเองเนี่ยแล้วก็มีสินค้าของแบรนด์ ดร.เจล นะที่ผมเป็นตัวแทนนะฮะ เอ่อซื้อผสมกันเนี่ยในบางชิ้นนะครับสามารถที่จะ มี bundle ก็คืออย่างเงี้ยมีของแถมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะลองชิมนะก็ ซิปมาบอก <laughs> ส่ง inbox มาบอกนะครับแต่ช่วยช่วยผมซื้อประประมาณนึงแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวผมขาดทุน นะ อ่าโอเคประมาณนี้ฮะก็เป็นคำอธิบายสินค้าใหม่ครับของเราบนร้าน Shopee เนาะใครสนใจก็ตามมาครับไปแล้วครับ